มันกระตุก มันชัดแต่มันกระตุก
ตอนนี้ระหว่างรอ
ภาพมัน
ปู่ย่ามา
เวลาขยับมันแตก ถ้ายืนนิ่งๆ มันไม่เป็นไร
ตอนนี้รออีกสองท่านครับ อีกสองท่านครับ
ยืนนิ่ง
ๆ เอากล่องมาตั้งไว้ หาแนวตั้งกล่องไว้เลยก็ได้
ค่ะ
หาแนวมาตั้งไว้ให้มันนิ่งๆ นะ แล้วเราก็ตั้งไว้เลย
ถ้านิ่งๆ ชัดไหมคะ
ดูได้แต่ไม่ชัด ไม่ชัดมากๆ
ไม่เป็นไร
เลยแหละมันเบลอ
ไม่เป็นไรค่ะ ดูได้
ไม่เป็นไร ไลฟ์สดนุกธนดลนะคะทุกคน เพราะว่าน้องจะรดน้ำดำหัวปู่ย่า ญาติผู้ใหญ่นะคะ คนดูตอนนี้ก็ 2,452 บาท 2,452 คน
ตอนนี้ดูได้แล้วใช่